คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาชี้นำใดๆ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องแจ๋วแหววสตอรี่กันอีกเช่นเคย วันนี้แอดก็มีเรื่องเด็ดๆนำมาฝากกันเหมือนเดิม บางคนก็บอกว่าซื้อทุกตัวยกเว้นตัวที่ออกว่าซาน พบกันในงวดที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2564 ซึ่งวันนี้นะคะแอดก็ได้หาข้อมูลเพื่อที่จะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ซึ่งก็มีแต่สำนักเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันกับชุดเลขเด็ดชุดแรกที่แอดได้นำมาฝากกัน ซึ่งก็คือแอดชายกูลนั่นเอง ซึ่งชุดตัวเลขที่แอดชายกูลได้ให้มานะคะ ตัวแรกนะคะก็คือ 49 40 41 59 50 51 69 60 แล้วก็ 61 ซึ่ง 4114 นะคะ ก็ไปตรงกันกับอาจารย์อินตา แล้วก็แอดเปิลพารวยนะคะ ซึ่งก็ 50 51 60 61 ก็ไปตรงกันกับชุดเลขเด่นของแอดลือลั่นสนั่นเมือง เราก็มาลุ้นกันในงวดนี้นะคะว่าจะเป็นอย่างไงบ้าง ไปกันต่อเลยสำหรับแอดเปิลพารวย ซึ่งก็ให้มาแล้วเหมือนกัน ซึ่งก็มี 86 84 87 41 16 17 36 37 แล้วก็ 34 นะคะ แอดเปิลบอกว่าให้เน้นย้ำไปที่ 81 82 แล้วก็ 83 ส่วนชุดเต็มล่างนะคะของแอดเปิลก็มี 98 91 93 58 51 53 18 11 แล้วก็ 31 นะคะ ให้เน้นย้ำไปที่ 31 81 แล้วก็ 83 ซึ่ง 84 กับ 87 นะคะ ก็ยังไปตรงกันกับชุดเลขเด่นของแอดลือลั่น แล้วก็ 41 ไปตรงกันกับแอดชายกูล แล้วก็อาจารย์อินตา ส่วน 91 แล้วก็ 93 ไปตรงกันกับชุดเลขเด่นของแอดนาอ้วน ไปกันต่อเลยนะคะสำหรับแอดปื้มนะคะ งวดที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ซึ่งสถิตินะคะของแอดปื้มล่าสุดนั้นก็บอกว่าให้มา 1 2 3 4 5 ซึ่งก็คือ 1 2 1 3 1 4 1 5 2 3 2 4 2 5 3 4 3 5 4 5 ซึ่งก็เข้า 2 3 นั่นเองนะคะ แล้วก็งวดที่ 1 กันยานะคะ พุทธศักราช 2564 ก็คืองวดที่จะถึงนี้นะคะ ก็บอกว่ามี 1 2 3 4 ซึ่งก็มี 01 02 03 04 12 13 14 23 24 แล้วก็ 34 นะคะ ไปกันต่อเลยสำหรับปู่สุรินทร์นะคะ งวดนี้ก็ได้ให้มาแล้วเช่นกันนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูสถิตินะคะ งวดที่แล้วของปู่สุรินทร์กันก่อนนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วนะคะ ปู่สุรินทร์ก็ให้มา 720 567 58 51 50 78 71 70 20 72 73 แล้วก็ 75 นะคะ ซึ่งก็เข้า 50 นั่นเองนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ อาจารย์ปู่สุรินทร์ก็ได้ให้มาก็คือ 3 ตัว 390 439 394 2 ตัวก็คือ 47 40 49 90 44 แล้วก็ 55 นะคะ ส่วนล่างนั้นปู่สุรินทร์ก็ให้มา 30 38 36 35 บอกว่าให้บนวิ่ง 40 นะคะ นี่คือข้อมูลชุดเลขเด่นนะคะ ของอาจารย์ปู่สุรินทร์ไปกันต่อเลยสำหรับน้าอ้วนนะคะ แอดน้าอ้วนก็ได้ให้มาแล้วมี 83 82 81 80 94 93 92 91 ส่วน 3 ตัวนะคะของแอดน้าอ้วนนะคะ ก็คือ 983 681 แล้วก็ 994 นะคะ เราก็ไปลุ้นกันต่อในงวดนี้นะคะสำหรับแอดน้าอ้วน ซึ่งงวดที่แล้วก็ได้ทำผลงานไว้ดีเหมือนกันนะคะ ส่วนหวยดังวัดป่านะคะ ก็ให้มาแล้วซึ่งก็มี 12 81 82 วิ่งบนนะคะ บอกว่ามี 8 ซึ่งก็ 46 45 47 49 วิ่งล่างมี 4 นะคะ ซึ่งแอดลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ ก็ได้ให้มาแล้ว บอกทั้งบนทั้งล่างก็คือ 30 31 34 37 50 51 54 57 60 61 64 67 68 80 81 84 87 ซึ่ง 8778 นั้นนะคะ ก็ไปตรงกับชุดเลขเด่นนะคะของอาจารย์นันนะคะ แอดนันนั่นเอง แล้วก็ตรงกันกับแอดหมีด้วยนะคะ บางคนก็บอกว่าไม่ได้เป็นคนบ้าหวยแค่ติดตามทุกงวดแค่นั้นเองนะคะ ไปกันต่อเลยสำหรับเจ๊เหมียวนะคะ เจ๊เหมียวก็ได้ให้มา 3 ตัวตรงโต๊ด ซึ่งก็มี 778 887 889 977 544 แล้วก็ 976 ซึ่งก็ไปตรงกันกับแอดนันนะคะ 77 แล้วก็ไปตรงกันกับแอดกลุยซ้อกาวเหมือนกันสำหรับข้อมูลชุดนี้นะคะ แอดก็ได้นำมาฝากกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังข้อมูล แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามและรับฟัง สุดท้ายนะคะฝากกดกระดิ่งกิ้งกลางเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ เฮงๆรวยๆกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ